ไอ้ตักเชไม่บอกว่าโอเคเดี๋ยวรอปิดฟ้าแป๊บนึง พี่แป๊บนึงนะเดี๋ยว ปิดฝาให้แป๊บนึง ใหญ่สองนะผู้ชายก่อน
สวัสดีค่ะทุกคนค่ะอยู่กับหยินในช่อง YinFinFood ค่ะ ทุกคนคะที่นี่ก็คืองานโอท็อปนะคะ ทุกคนค่ะเป็นงานของดีชายแดนใต้ค่ะ ทุกคนเป็นศูนย์รวมโอท็อปของดีจากภาคใต้เลยค่ะ ทุกคน ก็คืองานนี่คึกครื้นมากเลยค่ะ ที่งานนะคะจัดขึ้นที่ลานทุ่งศรีเมืองอำเภอเมืองอุดรธานีค่ะ ระหว่างวันที่ สามถึงสิบสอง กุมภาพันธ์นี้จ้าทุกคนจ๋า ถ้านึกถึงภาคใต้นะคะ แน่นอนเลยเราก็ต้องนึกถึงชาชักค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราพาทุกคนนะคะ ไปตามหาชาชักที่อร่อยที่สุดในนี้เลยค่ะทุกคนค่ะ และตอนนี้เราก็เจอร้านแล้วค่ะ นี่คือข้างหลังเรานี้ แต่ก่อนที่จะไปนะคะฝากทุกคนกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะจ๊ะ ทุกคนคะ คิวยาวมากเป็นร้านที่แบบว่าคนแน่นตลอดทั้งวันเลยนะคะ ดูสิแถว เขาบอกว่าร้านนี้เนี่ยเป็นร้านที่ ชาเนี่ยหอมแล้วก็เข้มข้นมากเลยค่ะทุกคนจะสมคำล่ำลือหรือเปล่าเดี๋ยวเราตามไปดูกันจ้า
อย่างเดียวมาเลย เอาชุดหนึ่งนะพี่นะ รับโทรศัพท์ด้วยเด้อ แป๊บนึงนะเดี๋ยวใส่ เอาถ้างั้นมีกบสองชุดค่ะชุดนึงมีแป้งสองหน้านะ เอาเป็นสองชุดนะคะ ของพี่เจ็ดสิบค่ะ ได้ค่ะ ได้แล้วค่ะพี่ ค่ะ ขอบคุณค่ะ ได้เลย
สวัสดีค่ะ ทุกคนค่ะตอนนี้เราอยู่ที่ร้านชาชัก มาจากจังหวัดสตูลนะคะ ทุกคนบายขอบคุณสตูลนี่แปลว่าอะไรคะพี่
ก็คือว่า ว่าเป็นร้านชาชักใช่ไหมคะแล้วก็มันแบบ เราเวลาเราออกร้านอย่างเงี้ยเราก็ออกมาขอบคุณลูกค้าค่ะแล้วก็น่ะคือใช้จังหวัดก็คือใช้สตูลนะคะ
อ๋อ อื
ก็เลยเป็นขอบคุณ
ม เป็นการขอบคุณลูกค้าด้วยนะคะ และบอกว่าเรามาจากจังหวัดสตูลนะคะ เมื่อกี้กว่าจะ ผ่าฝูงชนเข้ามาได้เพราะว่าคิวยาวมากทุกคนค่ะ เป็นร้านหนึ่งที่แบบว่าขายดีสุดๆเลย คนแน่นร้านตลอดเลยค่ะบอกว่าจุดขายที่เอ่อของชาของเรานี่เป็นยังไงคะทำไมขายดีมากๆเลย
ชาตัวนี้เราผสมเองนะคะ เราเอาทุกอย่างมาผสมกันจนได้อะไรที่แบบมันลงตัว
อ่า
ความหวานก็อยู่ในระดับที่ว่าพอดีจะไม่หวานมาก
ค่ะ
จ้ะแล้วก็มันจะเป็นการชงใหม่ตลอดนะคะแบบว่าประมาณว่าเหยือกหนึ่งเราจะมีสูตรของเราชงรอบหนึ่งคุณจะได้เท่าไหร่ก็คือเหมือนกับว่าลูกค้ามาเท่าไหร่ก็คือจะได้ของสดตลอดของใหม่ตลอดนะคะ
ค่ะ แล้วคือสีชานี่คือเข้มมาก
เพราะชาตัวนี้เราผสมเองคิดเองอะค่ะ
ค่ะ ที่จริงความเป็นชาใต้นี่จะต้องเป็นชาที่เข้มข้นใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ที่จริงแล้วเนี่ยที่หนูเคยกินมาเนี่ยมันจะเป็นชาที่แบบว่าใส่นมเยอะๆแล้วแบบเจือจางอ่ะ
อ๋อไม่ค่ะตอนนี้เราจะใช้หัวชาโดยเฉพาะ
อืม เป็น
น้ำจะมีแค่นิดเดียวส่วนมากก็จะเป็นหัวชา
หัวชาที่เขาคิดค้นสูตรขึ้นมาเองนะคะเป็นสูตรชาที่เข้มข้นมากค่ะทุกคนค่ะ
ใช่ ใช่ เวลาดูจากสีนะ
อันนี้อยู่ถึงวันที่สิบสองเลยใช่ไหมคะ โอ้โห นี่นะคะวิธีการชักชาของเขานะคะเป็นเอกลักษณ์มากๆเลย อันนี้ก็คือเป็นท่าประจำของการชักเลยใช่ไหมคะ เพราะว่าเห็นทุกร้านเขาก็จะหมุนแบบนี้
มันเป็นลีลาของแต่ละร้าน
อ๋อ เป็นลีลาของแต่ละร้านนะคะทุกคน แต่ละร้านก็จะหมุนไม่เหมือนกันแต่ถ้าสมมติว่าเราหมุนหมุนผิดชาหรือว่าผิดท่าเนี่ยมันชามันจะปีดผิดเพี้ยนไหม
ใช่ อ๋อ ไม่ค่ะ
ไม่เกี่ยวเนาะ
ลีลามันจะเป็นเหมือนประมาณว่าเป็นลีลาประกอบ
<laughs> โชว์เป็นสุดท้ายเฉยๆเนาะอืม
แต่ชาของเราก็มันจะมีสูตรที่ลงตัวอยู่แล้วแต่ว่าถ้าเกิดว่าลูกค้าไม่ทานหวานอะไรเงี้ยก็สามารถใส่
ค่ะ แล้วแบบอย่างนี้มีพลาดบ้างหรือเปล่าคะ
มันมีบ้างแต่ก็ไม่ได้เยอะ
<laughs> ก็ฝึกจนชำนาญแล้วนะคะขายดีขนาดนี้ต้องชำนาญแล้วแหละ <laughs> และอันนี้พี่ทำอะไรอยู่จ๊ะ
เป็นโรตีนิ่มค่ะ ตัวนี้เป็นโรตีตบกับโรตีใส่ไข่
อ่า อันนี้เขาเรียกว่าขนมโรตี
ใช่
นิ่มนะคะ แล้วนอกจากจะมีเป็นโรตีนิ่มแล้วก็จะเป็นโรตีกรอบด้วยนะ
ตัวนี้ของร้านเราจะมีเป็นกรอบสองแบบ
อ่า เป็นกรอบด้วยค่ะ
นะคะกรอบ แรกก็จะเป็นกรอบ ด้านล่างจะเป็นกรอบค่ะความทานอยู่ด้านในมีทั้งหมด
อ๋อโรตีก็โรตีกรอบก็จะเป็นสองแบบนะคะ ก็อันนี้ก็คือเป็นแบบว่าแยกนมนะคะ อันนี้ไปจิ้มเองเนาะส่วนอันนี้นะคะ ก็จะทำเป็นแผ่นใหญ่เลย แล้วก็ราดนมแล้วก็ราดช็อกโกแลตแล้วแต่เราจะสั่งได้เนาะ
แต่ตัวเนี้ยของร้านเราอ่ะจะมีความกรอบเก็บไว้ได้นะคะ ตัวบนเก็บไว้ได้ห้าวันตัวล่างเก็บไว้ได้สาม
โห
ได้เลยค่ะ
ซื้อไปเก็บไว้ได้ด้วยนะคะทุกคนค่ะ อันไหนขายดีคะเนี่ย
ทั้งนิ่มทั้งกรอบเลย
ขายดีทุกอย่างเลย ทุกคนค่ะอยากให้ดูบรรยากาศหน้าร้าน คนเยอะจริงๆค่ะ ไม่ขาดสายเลยก็คือแน่นตลอดนะคะ
เองอันนี้เขาแยกกล่องให้ อันนี้ไม่ใส่อะไรเลย อันนี้ใส่ กินสิ
อีเปิดตั้งแต่กี่โมงคะ
ขอบคุณค่ะ เอ่อตั้งแต่ฮอเปิดนะคะ วันนี้ก็คือเปิดประมาณเก้าโมง
โอ้วันนี้เปิดเร็วนะคะเก้าโมงปกติเนี่ยที่งานเนี่ยจะเปิดสิบโมงจนถึงสามทุ่มนะคะ วันนี้เปิดเร็วสาม เก้าโมงเช้าเนาะ สามทุ่มนี่หมดไหมคะ
เราอยู่จนลูกค้าคนสุดท้าย
มีหมดก่อนไหม หรือว่าเราสต็อกแน่นมาก
มีวันแรกนะคะ มีวันแรกวันเดียว
อ๋อ
แต่วันหลังก็คือเราจะสต็อกจนลูกค้าหมดนะคะ
ก็คือวันแรกเรายังกะไม่ได้เนาะว่าลูกค้ามากน้อยยังไงเนาะ
ใช่
โอ้นั่นก็คือโรตีนิ่มนะคะราดช็อกโกแลตแล้วก็นมสด น่าทานมาก แบบนี้ขายเท่าไหร่คะ
อย่างนี้เป็นไข่นะคะ ก็สามสิบบาท ถ้าเพิ่มช็อกโกแลตเข้าไปก็สี่สิบ
อืม
ราคาก็จะตามป้ายค่ะ
นี่นะคะราคาตามป้ายเลยค่ะ โรตีตกคืออะไร ที่ที่ที่ ตีแป้งใช่ไหมคะ ขอบคุณมากนะคะ ทุกคนค่ะเป็นร้านที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะ แล้วบอกจะบอกว่าขายดีมากอยากให้ทุกคนมาลองชิมนะคะ นี่เลยค่ะที่ร้านโรตีชาชักบายขอบคุณสตูลนะคะทุกคน ที่นี่ก็ขายชาแค่แก้วละสามสิบแล้วก็สี่สิบบาทเท่านั้นนะคะ แก้วเล็กกับแก้วใหญ่เนาะ โหนอกจากชาแล้วก็ยังมีพวกน้ำแดงโซดามะนาวโซดาอะไรอย่างเงี้ยแบบทั่วไปเลยแต่ว่ามันจะเป็นสูตรพิเศษของทางใต้อะมันจะเข้มข้นเนาะ โอ้ โอเคค่ะทุกคนค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะจ๊ะแล้วตามมากินนะ อยู่รอบไหนคะพี่
เอฟ สิบสามค่ะ
เอฟ สิบสาม นะคะ อยู่ที่งานของดีชายแดนใต้ค่ะทุกคน งานมีถึงวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์นะคะ รีบมานะก่อนของจะหมดนะคะ เพราะว่าขายดีสุดๆ แต่ช่วงเย็นอ่ะคนเยอะกว่านี้อีกนะ อันนี้ช่วงกลางวันคนทำงานเนาะ โห ไปกันเถอะ
กี่กล่องดีคะ